I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวฮีโร่ที่มีชื่อว่า เฟรย่านะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นสาย fighter นะครับ ก็ skill skill สองนะครับ ผมอัพ skill สองมาก็คือมันจะตีรัวนะครับ จังหวะนี้งัดกับเดียรอสอยู่ งัดกับเดียรอสได้ไหมได้ไหม skill หนึ่งโอเคสวย เรียบร้อยครับ first blood ก็ตัวนี้ skill สองจะแอบโกงหน่อยนะ นะครับ ก็คือกด กดตีกดตีได้รัวๆเลยนะครับ มันจะมีขีดอยู่ข้างบนนะครับ ขีด อ่า ขีดสีทองทองนะครับ
Our spirit will not yield.
แต่ถ้าขีดหมดก็ skill สองใช้ไม่ได้นะ ต้องต้องตีเพื่อเก็บเก็บไอ้ขีดสีทองนะครับ เก็บ stack
Oh, Northern Wind,
แต่ skill skill สองจะกดได้สามครั้งติดนะ
thank you for guiding
skill หนึ่งก็จะเป็นการกระโดดไปนะครับ ทำการ slow ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเสียจังหวะนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ได้เกาะด้วยนะ ทำให้ศัตรูลอยลอยขึ้นนะครับ จังหวะนี้เราตีตีเอา skill สองกัน ตีตีตี ตีตีขออีกทีโอเคสวยเรียบร้อย
The long northern winter will temper your soul.
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า skill passive อ่า skill passive เหรอ ผมไม่แน่ใจอะว่ามันคืออะไรอะ
Sword and shield,
นี่นี่ ulti นะครับ
united as one!
ulti จะเป็นการกระโดดใส่กลางปีกด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการตีในในระยะอ่าระยะไกลกว่าเดิมหน่อยนึงนะ ก็ไม่ไม่ไม่ไกลมากนะครับ ไม่ถือว่าไกลมาก ใกล้กว่าพวก จะตีใกล้กว่าพวกไอ้โจมตีไกลอะครับ จังหวะนี้เราเรามารอยืนหลังกันเดี๋ยวให้จูลง อือหือล่วงก่อนนะ
My ancestors are watching from Sessrumnir. I won't let them down! Persona Dawn! Persona Dawn!
อ๋อผมลืมบอกไป skill ulti จะพอกดใช้แล้วจะกระโดดไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถ้าเราตีอ่ะ
Will not
อ่าจะตีดูดเลือดด้วยนะครับ แล้วดูดดูดแรงมากเลยนะ
Dawn! Spirits of Northern Vale, guide me!
ยืนถ้า late game นี่ยืนยืนซัดกับเขาในป้อมได้เลยอะถ้าเราตีเร็วพอนะครับจังหวะนี้กระโดดไปขอสองอีกทีเรียบร้อยครับ เก็บไอออโรล่าไปนะ
Defend unto death!
จังหวะนี้ผม ผมว่าจะเข้าจะเข้าไปตีป้อมสักหน่อยแล้วทีนี้เดียรอสเขา skill เคลียร์ creep ไปก่อนนะ
Honor is earned on the battlefield.
เขาก็ฉฉลาด อยู่นะ
Is it not, warrior?
ตอนนี้โดดใส่ครับ โดดใส่กดหนึ่งเพิ่มเกาะ ตีดิ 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 เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง ตัวที่สามมาไหม ตัวที่สามมาไหม เรียบร้อยครับ triple kill
Long nor the winter will temper your soul.
ผมว่าตัวนี้ใช้ใช้ฟาร์มเร็วมากเลยนะครับ
Howling winds and freezing storms
อัพ skill สองมาฟาร์ม เร็วเลย
have honed our indomitable spirit.
อันนี้ผมผมจะเล่น item สาย cri นะครับ ออก cri นะ อืม เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ได้ จูลงแย่งไปก่อน คือผมเคย ก่อนหน้านี้เคยเล่นแบบ อ่า สายสายกายภาพแล้วนะ สายตีเร็วหรืออะไรเงี้ย มันมันตีเบาอะครับ คือถ้าออกเน้นแต่ตีตัวก็บางอย่างเงี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะแบบ ลองแรงไปเลยอะไรเงี้ยครับ จบเร็วอย่างเงี้ย แล้วก็มีตีดูดเลือดด้วย แต่ถ้าโดนสตันหรืออะไรอย่างงี้ก็ ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ ผมก็เลยว่าจะออกเป็นดาบเพิ่มเกราะมาอีกสักชิ้นนึงกันไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ดูดเลือดแรงมาก ป้อมตีไป อ่า สามสี่ทียัง ยังไม่ตายเลยนะ เพราะว่าเราตี ตีออโรราดูดเลือดเมื่อกี้นะครับ
March onward! Defend unto death!
เนี่ยครับ เลือดเพิ่มเร็วมาก จังหวะนี้ไป ขโมย buff แดงเขาก่อนนะ ไปแย่ง buff แดงก่อน เฟนนี เฟนนีอยากล่วงเหรอ คี คีแตกกระจายเลยนะครับ แรงมากคี อืม flicker เหรอ flicker อือหือ อีกทีเดียว เสียดายมากเลยนะเมื่อกี้ เขาหายตัวไปก่อน
Tundra, the seeds of courage can
จังหวะนี้มาล้วง ไถ ไถป้อม เงื่อนไข skill สองใช้กับป้อมได้นะครับ ตราบใดที่ขอ ขอแค่เราได้ตีนะ นี่ครับ เก็บไปหนึ่ง โดดออกมาก่อน เจ็บ เดี๋ยวไปตีเพิ่มเลือดก่อนนะ skill ulti นี่แปลงร่างอยู่ได้นานมากเลยนะครับ
Defend unto death! We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
จังหวะนี้ตี ตีป้อม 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 โดดออกก่อน เจ็บนะ ป้อมก็ไม่แตก
Understood.
เดี๋ยวไปตีเอาเลือดก่อนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไอ้บวก บวกสีเขียวเขียวอ่ะ ตัวเลขสีเขียวๆก็คือเพิ่มเลือดนะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไปงัดกับสาม ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง เก็บไปสอง เก็บไปสามดิ เรียบร้อยครับ อย่างโหด บอกแล้วถ้า ถ้าเราได้ตีอ่ะ ไม่มี ไม่มีตัวไหนหยุดได้อ่ะ แต่ประเด็นคือผมกลัวไอ้ กลัวชูเนี่ยแหละ กลัวชูฝั่งเขาอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีนี่ ไม่มีชู ชูอยู่ฝั่งเรา โทษที โทษทีครับ อ่า ผมพูดผิด จริงๆผมกลัวไอ้ตัวเนี้ย เห็นไหมเมื่อกี้โดนแช่แข็งอ่ะ กลัวไอ้ออโรล่าเนี่ย ตอนไฟทีมอ่ะ คือถ้าเราไม่โดดไปล้วงมันอ่ะ มันแบบ skill ส skill stun สอง สองอันเลยอ่ะ แช่แข็งแล้วก็ ulti ด้วย ก็แข็งสองเด้งอ่ะ เนี่ยครับ คือถ้า ถ้าไม่ ไม่เล่น mage ก่อนก็เรียบร้อยอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ไหว ถ้าเมื่อกี้ออโรล่าไม่มานะ ผมน่าจะได้สี่ตัวเลยอ่ะ ก็เรียบร้อยไปนะครับ จบอย่างเร็วเลยนะ อันนี้ผมเน้นตัดมาแต่แบบช็อตช็อตสู้กันนะ เพื่อย่นเวลาไอ้เนี่ย อัพการอัพคลิปกับไอ้เวลาดูอย่างเงี้ยครับ ให้มันสั้นลง ก็สกอร์ทีมก็ทีมผมฆ่าไป สามสิบห้า ทีมนู้น สิบหก นะครับ สกอร์ส่วนตัวก็ฆ่าไป สิบเก้า ตาย สาม แอสซิสต์ สาม นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย